โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel รู้ป่ะกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาหลักกันในคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามีข่าวสารที่น่าสนใจ ก็ติดตามดูกันต่อไปได้เลยครับ
10 อันดับหน้ากากกันฝุ่นยี่ห้อไหนดี ฉบับล่าสุดปี 2020 เพราะอากาศเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของเราทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพอากาศจึงเป็นหัวข้อสำคัญที่ผู้คนทั่วโลกต่างให้ความสนใจ โดยจากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษชี้ให้เห็นว่าฝุ่นขนาดเล็กที่แฝงมากับอากาศรอบตัวเราในรูปแบบต่างๆ ทั้งในที่สาธารณะหรือในที่ทำงาน นั้นมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ รวมไปถึงก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพมากเกินกว่าที่เราคิด แต่ด้วยยุคที่เทคโนโลยีมีความล้ำสมัยทำให้มีการวิวัฒนาการหน้ากากที่เราคุ้นเคย ไปเป็นหน้ากากกรองฝุ่นที่มีคุณสมบัติเพื่อจัดการกับปัญหามลภาวะโดยเฉพาะ และในวันนี้เราจึงได้คัดสรรหน้ากากกรองฝุ่นยอดนิยม มาให้ผู้ชมได้ใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจ โดยมาจากผู้ผลิตหลายรายไม่ว่าจะเป็น 3M ยามาดะ และอื่นๆอีกมากมาย ที่นอกจากจะได้รับการรองรับมาตรฐานในการกรองฝุ่นแล้ว ยังมีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์และมีเทคนิคที่น่าสนใจแฝงอยู่ด้วย โดย 10 แป้งโกะแคร์ MSKP 3001 มีราคาอยู่ที่ 462 บาท สำหรับหน้ากากรุ่นนี้เป็นรูปแบบที่ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้ดีพอสมควร เพราะเสริมโครงลวดถึงฟองน้ำรองรับสันจมูก และช่วยให้กระชับใบหน้าได้เป็นอย่างดี มาพร้อมกับสายรัด synthetic rubber heavy สามารถปรับระดับได้ รวมไปถึงเทคนิคการซีลขอบหน้ากากอย่างดี เพื่อป้องกันตัวกรองแยกชั้นออกจากกัน ที่สำคัญยังผลิตจากเส้นใยโพลีโพรพิลีนชนิดพิเศษ ที่มีประจุไฟฟ้าสถิต เพื่อดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็ก และละอองเคมีที่มีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะ 9 3MP 958577 มีราคาอยู่ที่ 390 บาท สำหรับใครที่มองหาหน้ากากเพื่อการทำงานในอุตสาหกรรมไม่ควรพลาด เพราะเป็นหน้ากากที่ช่วยป้องกันละอองพ่นสี ละอองไม้ ละอองน้ำมัน และฝุ่นละอองตั้งแต่ 0.3 ไมครอนได้เป็นอย่างดี มีแถบโลหะซึ่งสามารถปรับให้กระชับใบหน้าได้ พร้อมด้วยชั้นกรองฟิลเตอร์คาร์บอนรอบหน้ากาก เพื่อช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้รอบทิศทาง และไม่ว่าฝุ่นละอองจะมีมากแค่ไหนก็ยังหายใจได้สะดวก เพราะมีวาล์วระบายอากาศแบบ cool flow ที่สามารถถ่ายอากาศลดความร้อนและลดความชื้นได้รวดเร็วนั่นเอง 8 Clean Mask GV 318 มีราคาอยู่ที่ 199 บาท เมื่อพูดถึงดีไซน์เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเหนือใคร ก็ต้องยกให้รุ่นนี้ไปเลยครับ เพราะนอกจากการออกแบบความสูงช่วงสันจมูกที่สะดุดตาแล้ว ตรงนี้เองที่เป็นส่วนสำคัญซึ่งสามารถป้องกันการรั่วซึมของอากาศภายนอกได้ แผ่นกรองทำมาจากเส้นใยที่มีความหนาถึง 3 ชั้น และวาล์วคู่เพื่อการระบายอากาศที่ดีขึ้น จึงเหมาะอย่างยิ่งกับการทำงานที่ต้องเจอกับฝุ่นละอองเป็นจำนวนมาก เหมาะสำหรับสวมใส่เพื่อป้องกันฝุ่นละอองและกลิ่นที่ไม่มีพิษร้ายแรง และที่สำคัญสามารถนำมาซักล้างทำความสะอาด เพื่อนำกลับไปใช้ใหม่ได้หลายครั้งอีกด้วย 7. Xiaomi Mi Anti Pollution Mask ราคาอยู่ที่ 199 บาท มาต่อกันที่หน้ากากเนื้อบางแต่ช่วยป้องกันฝุ่นละอองตั้งแต่ 0.3 ไมครอนได้ ผลิตจาก TPU มีความยืดหยุ่นสูงไม่เสียรูป ไม่ก่อให้เกิดความระคายเคือง ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 10 ชั่วโมง รวมไปถึงมีผิวสัมผัสที่อ่อนนุ่มทำให้สวมใส่ได้สบายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับวาล์วขนาด 40 มิลลิเมตรที่ซ้อนด้วยแผ่นซิลิก้าความกว้าง 0.3 มิลลิเมตรเพื่อให้อากาศไหลเวียนได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถลดความชื้นได้มากที่สุด และด้วยรูปทรงที่ทันสมัยทำให้ได้รับความนิยมไม่น้อยเลยทีเดียว 6. Respocare Anti Pollution Mask ราคาอยู่ที่ 185 บาท อีกหนึ่งความคุ้มค่าที่มีประสิทธิภาพไม่ธรรมดาจริงๆ สำหรับหน้ากากกรองฝุ่นจาก Respocare ที่เหนือกว่าอีกขั้นด้วยแผ่นกรองถึง 5 ชั้น ซึ่งช่วยป้องกันมลพิษและฝุ่นควันโดยเฉพาะก๊าซจากการเผาไหม้อย่างก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ก๊าซโอโซน รวมไปถึงสารก่อภูมิแพ้ได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีแผ่นชี้วัดปริมาณมลพิษที่หน้ากากสะสมอยู่ โดยจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีน้ำตาลเข้ม เมื่อสัมผัสกับมลพิษจำนวนมาก ซึ่งช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนใช้ได้ในทันที และมีผลดีต่อสุขภาพไม่น้อย 5. 3M 9010 N95 มีราคาอยู่ที่ 119 บาท หน้ากากกรองฝุ่นทั่วไปที่มีประสิทธิภาพการกรองถึง 95% ตัวหน้ากากทำจากเส้นใยโพลีโพรพิลีน สามารถพับเก็บได้สะดวก มีความละเอียดช่วยดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็กอย่าง PM 2.5 หรือ PM 10 ได้เป็นอย่างดี และยังช่วยป้องกันเชื้อโรคหรือไข้หวัดได้อีกด้วย ส่วนด้านบนมีแถบอลูมิเนียมสำหรับปรับให้เข้ากับรูปจมูกเพื่อเพิ่มความกระชับในการสวมใส่ แต่อย่างไรก็ตาม รุ่นนี้ไม่เหมาะกับการใช้งานในอุตสาหกรรมเท่าไหร่นัก เพราะมันไม่สามารถกรองอนุภาคของเหลวอย่างละอองน้ำมันได้ 4. Snake Brand PM 2.5 Resource Guard พลาดไม่ได้เลยสำหรับหน้ากากตางูชนิดพิเศษ ผ่านมาตรฐานการทดสอบ GB 2626-2006 ที่มีส่วนช่วยป้องกันจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคหรือก่อให้เกิดการแพ้เช่น น้ำมูก ไวรัส น้ำลาย เกสรดอกไม้ หรือฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอน นอกจากนี้ยังมีความโดดเด่นที่การออกแบบ พร้อมขอบโลหะด้านบนปรับได้ให้มีรูปทรงแนบเข้ากับใบหน้า แถมยังมีวาล์วเปิดปิด Resource Guard ซึ่งช่วยระบายอากาศทำให้หายใจสะดวกยิ่งขึ้นโดยไม่รู้สึกอึดอัดอีกต่อไป 3. 3M 9913V มีราคาอยู่ที่ 1,300 บาท เป็นอีกหนึ่งหน้ากากที่แม้จะมีประสิทธิภาพการกรองฝุ่นอยู่ที่ 80% แต่ก็ยังได้รับความนิยมด้วยคุณสมบัติเฉพาะที่ทำจากเส้นใยโพลีโพรพิลีน พร้อมประจุไฟฟ้าสถิตช่วยดักจับอนุภาคขนาดเล็กที่ปนเปื้อนมาในอากาศเช่น ไอระเหย ละอองพ่นสี หรืออนุภาคที่มีขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอน แถมยังมีการแทรกแผ่นคาร์บอน ซึ่งช่วยกรองกลิ่นได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีวาล์วระบายอากาศทรงสี่เหลี่ยมช่วยลดความอบอ้าว และแถบอลูมิเนียมบุโฟมที่ช่วยเพิ่มความกระชับขณะสวมใส่อีกด้วย 2. ยามาดะ8242 มีราคาอยู่ที่ 190 บาทสำหรับหน้ากากคุณภาพที่มาพร้อมกับดีไซน์ทรงสามเหลี่ยมพับได้ ก็ไม่ทำให้ผู้ใช้ผิดหวัง เพราะตัวหน้ากากซึ่งผสมผงคาร์บอน ที่ไม่เพียงลดกลิ่นไม่พึงประสงค์เท่านั้น แต่ยังมีกระแสตอบรับว่าเป็นหน้ากากที่ช่วยป้องกันฝุ่นละออง ฝุ่นควัน หรือเชื้อไวรัสได้ดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ยังเพิ่มเทคนิค Triangle Design เป็นการเย็บแบบพิเศษที่ส่งผลให้หน้ากากไม่กดทับ แต่แนบกระชับใบหน้าได้พอดี หรือแม้กระทั่งสายรัดที่ทำจากโพลีเอสเตอร์ มีความยืดหยุ่นซึ่งช่วยลดอาการบาดเจ็บจากการล้างใบหูขณะสวมใส่ได้ดีเลยทีเดียว และ 1 3M 9322 FFP2 สำหรับหน้ากากกรองฝุ่นแบบสายรัดศีรษะขนาดคุ้มราคารุ่นนี้ นับเป็นการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งจริงๆ ด้วยทรง3 Panel Flat Fold ซึ่งเป็นรูปแบบที่ป้องกันอากาศรั่วไหลด้านขอบได้ดีที่สุด และเพิ่มพื้นที่ใต้หน้ากากทำให้ไม่รู้สึกบีบรัดใบหน้าทำจากเส้นใยโพลีโพรพิลีน พร้อมประจุไฟฟ้าสถิตพร้อมระบบวาล์วระบายอากาศแบบ Cool Flow ที่สามารถลดความร้อนและความชื้นในหน้ากากได้อย่างรวดเร็ว ช่วยป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก ฝุ่นจากงานบัดกรี งานหน้าเตาหลอมหรือโฟมโลหะได้อย่างดีเยี่ยม เรียกได้ว่าเหมาะกับทุกสถานการณ์จริงๆ